พี่ทีมงานนะครับฝากพี่ทีมงานไว้นะครับ
ลูกหลุดลูกหลุด
คุณแม่ใจเย็นครับคุณแม่
แม่ทนไม่ไหวแล้วลูก
คุณแม่ คุณแม่เดี๋ยวผมมีคำถามต้องถามคุณรุจนิดนึงนะครับเพราะว่าคำถามนี้คุณแม่ต้องฟังเลยนะครับ
โอเค ได้
คำถามถามว่า ต้องตอบให้ดีนะครับรุจ
ครับผม
หัวใจรุจว่างจริงหรือเปล่า
ว่างครับเป็นคำตอบสุดท้ายครับผม
คุณแม่ครับว่างเป็นคำตอบสุดท้ายครับคุณแม่พร้อมเลยครับ
เอาเท่าไหร่ลูกเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยลูก แม่ยกให้ทุกอย่างหมดเลยลูกถอดเลยถอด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 เลยแม่ให้หมดเลยเอาเลยลูก
ขอบคุณครับ
โอ้ย เฮียขอท่านี้นะเฮียนะเอาไปลูกโอ้ย อะไรกันจะหวานเสน่ห์อะไรกันขนาดนี้โอ้ย
ขอบคุณครับ
ว่าจะไม่เชียร์ผู้ชายแล้วใช่นะ สุดท้ายแพ้ทางทุกที โอ้ยชีวิตต้องขอบอกว่าวันนี้ร้องเพลงชัดถ้อยชัดคำมากๆ
ขอบคุณครับ
ถูกใจหญิงโบราณอย่างฉันเหลือเกิน หายไปหมดเลยไอ้เพลงชื่อใช่แกอย่าขโมยแกไม่ใช่ของแกอย่ายุ่งไม่หล่ออย่ามาจับ ให้คนหล่อเท่านั้น แล้วนี่ อะไรกันเนี่ยมันหวานเสน่ห์กันไปทั่วเลยเดี๋ยวไปซ้ายทีไปขวาทีไอ้มือที่มันเคยยึกขึ้นยึกลงยึกขึ้นยึกลงตั้งแต่ไหนแต่ไรมันมีความหมายมากๆเลยวันเนี้ย
ขอบคุณครับ
เนาะเดี๋ยวก็ชี้ที่ใจตัวเอง ส่งไปใจผมว่างเอามาใครมาจองมาเลยแหมมันดีไปหมดเลยนะฮะนะฮะนะอันนี้ต้องขอนะคุณเพชรนะฮะ โอ้โห คุณแม่อยู่ไหนฮะ แม่ฮะ อยากเป็นเมียสอสอ
ขอบคุณพี่ม้านะครับ
คือพ่อ
<laughs> พี่โจบ้างครับพี่โจ
พี่ปล่อยให้ค้างคาวแม่ไก่พูดถึงรุจไปนาน <laughs> นะครับสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าพี่นึกถึงวันที่ไปอีสานแล้วก็ไปเจอรุจในวันนั้นแล้วก็มาคิดตะกี้นี่บอกว่า ไม่เสียใจเลยที่เลือกรุจมา1 ใน 8นะครับจริงๆเขาบอกว่าไม่เสียใจเลยก็
ขอบคุณครับ
พัฒนาการของรุจเนี่ยมันเป็นพัฒนาการที่ดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้น ซึ่งอันเนี้ยมันสำคัญในการแข่งขัน คือว่าถ้าดีในวันแรกเปิดตัวดีแล้วมัน drop ลงมาเนี่ยมันจะเป็นปัญหาสำหรับรุจแต่รุจไม่เกิดปัญหาคือรุจเนี่ยค่อยๆพัฒนาในเรื่องความพยายาม เรื่องความตั้งใจเรื่องเสน่ห์เรื่อง การแสดงบนเวทีเนี่ยรุจได้หมด พี่เคยพูดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่ารุจเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวคนหนึ่ง ถ้าเผื่อใครเจอด้วย ในสัปดาห์นี้ถ้าจะให้คะแนนพี่คงให้รุจเป็นที่หนึ่งสำหรับร้องเพลงลูกทุ่ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่โจครับ พี่เพชรพร้อมครับ
มันค่อนข้างอึดอัดใจนะครับ ตรงที่ว่า ผมกลัวศอกขวา ของคนตรงนี้แล้วถ้าเกิดสมมติจะว่าอะไรรุจก็แถวๆนี้ก็จะนั่นแต่ว่าความจริงคือความจริงนะรุจ ว่ากันไปนะครับ รุจวันนี้ทำได้ก็ถือว่าสอบผ่านนะครับสำหรับลูกทุ่งคือคนเราเนี่ยตบมือกันซะให้พอ
ขอบคุณครับ
ผมอาจจะใช้เวลาพูดถึง10 นาทีทั้งที่ผมพูดแค่4 ประโยคเพราะเสียงตบมือมันยาวมาก นะครับ พวกท้ายคำเนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาอยู่ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องลม นะครับการแบ่งลมหายใจพวกนี้แต่ว่าคือ มานั่งดูแล้วด้วยเสน่ห์ส่วนตัวเนี่ยมันทำให้กลบสิ่งเหล่านี้ไปสำหรับบุคคลประมาณ 99% นะครับแต่มันก็ยังไม่รอดจากพี่เพราะว่าคือพี่ก็ไม่ได้สนใจอะไรรุจอยู่แล้ว นะครับหัวใจผมว่างเรื่องของแกนะ พี่
รุจก็ไม่สนใจเพชรมากกว่าจ้ะ
เราต่างคนต่างไม่สนใจกันนะครับเรา market เราคนละอย่างนะ คือเวลาเรามองผู้หญิงเนี่ยเราเชื่อว่าเรามองกันคนละอย่างเพราะฉะนั้นเราไปด้วยกันได้พี่จะได้อาศัยใบบุญ
ได้ครับ
อยากจะบอกรุจว่า อาทิตย์ที่แล้วนะครับ รุจทำได้ดีมากๆนะ เวลาเราเริ่มต้นอะไรบางอย่างเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราต้องพยายามทำเราต้องมีความสามารถรอบตัว นะครับพยายามทำทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะ dance จะร็อก จะลูกทุ่งหรืออะไรก็ตามมันเหมือนว่าเป็นการ หาตัวเองขึ้นมานะครับ ตรงนี้เนี่ยลูกทุ่งเนี่ย standard ของรุจพี่บอกตรงว่ายังไม่ถึงแต่ว่าด้วยโชว์นะครับด้วยเสน่ห์ที่คุณส่งออกมาถึงคนดูเนี่ยมันทำให้คุณสอบผ่านได้
ขอบคุณครับ
เวลาเราบางครั้งเวลาเรามองสองอย่างไม่ว่าเราจะมองในด้านคุณภาพเสียงหรือคุณภาพของโชว์บางครั้งมันจะถูกแยกกันออกมานะครับคุณภาพเสียงโอเค พอไหวนะครับแต่คุณภาพโชว์มันดีซึ่งตรงนี้เนี่ยมันคือ สำเร็จแค่นั้นแหละขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ๆทั้ง3ท่านนะครับคุณแฟรงค์ครับ
มาฟังร้อยเสียงในห้องส่งบ้างครับเป็นยังไงบ้างครับคุณรุจในวันนี้หัวใจผมว่าง
ก็สวัสดีนะคะรุจนะคะ ก็วันนี้สุดยอดจริง ๆ ค่ะ ก็ละลายกันทั้งห้องส่งแล้วนะคะ ที่บอกว่าหัวใจรุจว่างนะคะสาวๆในห้องส่งแล้วก็ทั้งประเทศไทยก็เตรียมจองหัวใจรุจอยู่นะคะ
ขอบคุณครับ
อีกสักหนึ่งคนครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณรุจในวันนี้
สวัสดีค่ะคุณรุจวันนี้ได้เห็นตัวเป็นๆหล่อมาก แล้ว